Drop the beat. Drop the beat.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Bohemian นะครับ วันนี้เราอยู่กับคุณพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันกับเช่นเคยนะครับ
ผมรองนายกครับ สวัสดีครับท่านนายก
Worst part of this job? Press conferences.
ผมก็คือดาวิดลุยร่างทรงผมเหลืองนะครับดูครับดาวิดลุยดาวิดลุย
We've got enough clout right now for
สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับ
one major bill, not both. What do you want me to push for? Do you want to be the president who cured
อ่ะไม่
ผมเป็น รองนายกนะ
cancer or the president who solved world hunger?
ครับ
ไม่ต้องให้มันกิน <laughs>
โอ้
แล้วแต่
งั้นก็ฆ่า คน
Let's roll up on cancer and leave it bleeding in the
อ่ะ
ฮ่า
street.
Good choice.
Good choice
I hope Kinsey's got the peanut gallery handled.
เดินเล่นแล้วก็เดินเล่น
เราเป็นนายกเลยนะเว้ย ผู้ทรง เกียรติเว้ย
Now, you listen here.
สวัสดี ครับ
If you think you can cram your
พวกคน
No
agenda past
ประท้วง
Dream
Congress, you are in for a
เรา ต้องการไฮเว
นี่แบบ
rude awakening.
ย์อ่ะ
You hear me?
เหมือนกับ
Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics.
เหมือน กับว่าประท้วงว่าเรา ทำตัวหยาบคาย เป็นเป็นนายกก็ยังหยาบคายดูดิ
Filibuster.
เออ
ว่ากฎหมายมันดีตรงไหน
ดูดิเขาชอบไฮ โรดว่ะ
How about Face Buster?
เอ้ยทำไมเสียงมันผู้หญิงตัวเป็นผู้ชายอ่ะ
เออเออสวัสดีครับท่านนายก
ล็อกปะล่ะ
Knuckle on that senator's teeth.
ค่ะพี่ได้ยินเสียงไหม
<laughs> ได้ยิน เสียงเสียงก็เป็นคนที่เสียงแหลมอะ
Oleg and I are about to head over to Camp David
เออ ไม่ต้อง ไปงานกับมันอยากลองดูว่ามัน
to watch some Nightwing.
ไปไป
จะเป็นยังไง
You down?
Eh, you two go on and start without.
ไม่ต่อยอ่ะสวัสดีไปกับเราไหมฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ
Nice work, Oleg.
อันบอกนะ
โชคดีทำได้ดีโอเล็กนี่ผมควบคุมทุกอย่าง ผมก็ผมเป็นรองนายกต้องนำทาง
<laughs> โอเคโหวตครับ
เป็นรองนายกต้องควบ
เราจะไม่อ่านสคริปต์เราเก่งเราดี
Hands off!
นายกเป็นไรเปล่า
อะไรมันเหมือนมันกดเราลงอ่ะ
<laughs> มันกดเราลงไงมันกันนายกกลัวโดน
Gonna need guns. Lots of
เอเลี่ยนทำร้ายไง
ไปครับ วิ่งครับวิ่งครับ
I told them I wanted a gun in every room and two
อุ้ย อุ้ย
โอ้
in every
ยิงมัน
โดนยิง
hallway.
ยิงมันครับท่านนายก
สองนัดเขาว่าใช้ปืนพกแหละดีสุดแล้ว
นายกระวังด้วยนะครับ
Thank God you're all right. You okay? Where's Matt? Upstairs, trying to find out what's happening.
อยู่ชั้นบนพยายามดูว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นเห
What is happening? All out war by the looks of it.
รอ มีสงครามอ่ะ เท่าที่ฉันรู้พกอยู่ปะเนี่ย
เราคือยูยู
I'm meeting up with Matt.
ยูเราคือดาวิดลุยครับ
I'll be in touch via comm. Be careful.
Be careful
วินเลย
เอาของ เอาอาร์
This is not about penis envy.
พี จี
Just saying.
เอ็ม ซี
Oh, beautiful, beautiful
โอ
ระวังด้วยนะค้รับท่านนายก
guns.
ระวัง
Ooh, look at
ระวังตายนะครับท่าน
อยู่แล้ว
you, Second Amendment solutions.
เดี๋ยวผมขอนำครับ
Come on, this way!
โอ้
โอ้ย
Kate!
เคสมันบอกเคส
Damn it!
ขีดโอ้ยท่านนายกช่วยกันด้วยครับ
At least give me a
That's right.
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ
challenge.
ยิงอัดกำแพงนะครับตอนนี้แล้วปืนไหนดีสุดครับ
What the fuck is going on?
นายกครับนำไปเลยครับท่านนายก
ใช้ปืนนี้กันไป
เคลียร์ครับ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
นายกวิ่งไปแล้วครับ
เร็ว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 เรายิงตายหมดเลย
Let's go!
เออชีตบิงชีตปรายา เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ช่วยเก็บฉันด้วยอะไรวะ
ช่วยฉันด้วย
มันบอก save me มันไม่ได้บอก
โอ้ย โอ้โหยโอ้โหยมัน
help me หลบกันหลบกัน
เราไอ้บิน
ไอ้เหี้ยดำอีกแล้วน่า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 ดูไอ้ดำดิ
ไอ้ดำเดิน
เอ อ
Let me find that another.
ต้องเจอดาวิดลุยแล้วหน่อย
You aliens are so dead.
ดาวเลยกับนายกสตีเฟนเจอร์หลัง
อย่า เราจำได้เราเล่นตอนนี้จบกันแล้วนี่นะ
I'll rip your fucking head off!
ใช่แต่ตอนนั้นโค้กออกเกมก่อนไงเราเลยยังไม่ทันได้ save
Matt, hold on to me!
แต่เขา save ไปแล้วนะ
Matt!
เป็นไรเปล่าโอ้ย
ไม่เป็นไรตอนนี้ฉันเฮ้ยมันมากระตึมเลยวิ่ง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 
save ไปแล้วไงก็แต่โค้กยัง โอ้โหยโอ้โหยมันเยอะมันเยอะ
วิ่งมาทีประประจันบานเลย ตึกประจันบานมาก
มันเยอะมันเยอะเกิน มวยจำหมัดจำมวยจำหมัดจำมวย
อุ๊ย เออ เตะไข่เลยเตะไข่เลย เขาชอบใช้หมัดมากเลยไปแล้วพิมพ์พิมพ์ดูของใครอยู่
อยู่ของโค้กอะ
เหรอไอพิมพ์ไม่ได้ ดูของพิมพ์เหรอ
How many of you are there?
ไม่ได้ดู
Vert to Ernie.
เพราะโค้กเป็นหัวห้อง
Vert to Ernie.
เอา เขานึกว่ามันจะโหวตได้
Portico defenses.
ไม่ได้มันฉากแบบนี้
Let's do this, you gorgeous thing.
เอ้ยดูดิสกโกสกสติง
ได้เวลาทำแล้วอุ้ย
ไปแล้วเยอะ
อ๋อนายกดาวิดลุย
พิมพ์พิมพ์ก็ขับอีกเครื่องนึงใช่ไหม
ใช่เครื่องข้างๆโค้ก
เหรอ ไปเลยพิมพ์อย่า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 หน้าจอกระเทือนใช้โหมด ultra ultra ก็สวยนะภาพเซลโลอ่ะ
Come and get it!
เย
มันมันไม่ได้ทันได้ทำ
้
Out of the
อะไรเลย
ชูมือขึ้น
sky.
ยิงเอายิงข้างบนอย่างเดียว
Stole my gang!
อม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 
เฮ้ย เดี๋ยวเขายิงข้างล่างให้แล้วกัน ไม่มันต้องกำจัดไอ้ข้างล่าง
Snatched my cabinet! You think you can come here and fuck with my country?
โอเคกำจัดได้หมด
This is...
เพราะท่านนายกโคกเขาเป็นรองนายกแล้วรู้สึก
เอ้ย เออน่าเฮ้ยมันไปแล้วมันไปบนหัวเราหนึ่งตัว
ช่างมัน
โอ้ยปืนมันเอฟเฟกต์กระจาย
เข้ามาแล้ว
This one's for Uncle Sam. This one's
โอ้ยโอ้ย
just because I'm
เหมือนเขาระเบิดเลย ไปยิงต่อ ยิงต่อไปไป
always happy to show off.
โอ้มันเยอะอะ
เอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน
ยิงมันเลยยิงมันเลย โอ้มันมาเป็นรัวเลยเนี่ยมันมาเป็นเซตเลยนะช่วยกันยิงข้างล่างหน่อย
สโลสโล เล่นเล่นกับเพื่อนอยู่ ได้แล้ว ยิงยิงยิงหายหมดเลยหายหมดแล้ว
หมดแล้วเนี่ยเนี่ยบอสเนี่ย
เอ้ยหัวเรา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  มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
Blew it up!
กาเกลือเลยเนี่ยยิงแบบไม่ต้องยิงน้ำเกลือหน่อย
อย่า
เกลือหน้ามัน
อย่า
cutscene นี้โค้กต้องดูเพราะมันเป็น cutscene อะไรที่น่าดูมาก
เย้ ดาวิดลุยเนี่ย ดาวิดลุยเสียงผู้หญิง
ดาวิดเลยครับดาวิดลุยอ๋อฮะ จอดจอด
แต่งหน้าได้อะ
ดาดาวิดลุยเสียงผู้หญิงปรับผิดปรับผิด
ในฉาก ในจอเขาเขาเห็นเขานะ
อืม
กระโดดยิง
ดาวิดเลย ดาวิดลุย
<laughs> โคตร
อะ อะไรอะ
กากเลยอ่ะ
ทีมเห็นเขาสู้กับไอ้นี่อยู่ปะ
ไม่
skip skip
ต้องดูฉาก
อย่างเป็นผู้หญิง
เนี่ย เขาเห็นเขาเห็นโค้กละโค้กต้อง
You didn't count on me, did you?
สู้เขากดแล้ว
Well, hello there.
เอาละนายก นายกเรา
Welcome aboard.
อย่า
I'm gonna have you stuck in the
สู้เลยนายก
อย่าอย่า
mountain.
รองนายกอยู่นะ
อย่าต่อยต่อยคลิกคลิก
รองนายก
คลิกมันคลิกมัน ต่อยต่อย
ไปดิ
ต่อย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 มันดิ
เออเฮ้ยเฮ้ย
Now, now,
เฮ้ย
not so fast.
มันไม่เร็วมันบอกเงี้ยใช่ไหม
เร็วไม่พอนะ
เออมันเร็วไม่พอว่ะอยากเจอเร็วใช่ไหมเดี๋ยวไข่ได้แตกหรอกนะ ไอ้มนุษย์ต่างดาวน่าเกลียดเลยเข้ามาเลย ดูหน้ามันดิอย่าลบ
ดูหน้า
ยิงหัวแตกอ้าวอะไรเนี่ยป๊อตดิวะ
จริง
มันป๊อตโอ้ มันป๊อตนี่
Did you really think you could stop
หว่า
Shit!
ไป
นายคิดว่านายจะหยุดฉันได้
อะไรอะไรอะไร
arrogance?
สเปคบาร์
Got
เราจะ เปิดของ
สเปคบาร์สเปคบาร์
anything more?
spacebar ยายเชื่อ
เอาโทษ
เย่ เย่
โอ้
เย่มันต้องโดนอย่างนี้เหรอใช่ไหมพิม
Exactly. Huh?
นายจะทำอะไร ฮะ
Bravado me to death?
อ่ะ
สั่งให้ฉันตายงั้นเหรอ
โอ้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 
โอ้โห
I'm going to have
ย
ฉันกำลัง
fun breaking you.
สนุกกับการ
สนุกจริงๆที่ได้ทำลายนะทำร้ายนาย
ถั่วต้ม โอเค The Saint Wing
เนี่ย
แท็บอะไรเนี่ยโอ้ มาแล้วต่อมาเราจะขึ้นรถใช่ไหมเขาจำได้ มันมันจะให้ขึ้นรถมันอยู่ในเมืองมันก็เวลามันเดินอยู่ในบ้านมันก็เต้นนะ
Hey,
เอ้า
ไหนพิมพ์อ่ะ
ดี
goodness me, what a dream.
สวัสดีพิมพ์พิมพ์อยู่ใกล้ๆเราเลย
เออมันเป็นแค่ฝันร้าย
เฮ้ย เหรอ
อืมเมื่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วมันเป็น
Mmm, something sure smells tasty.
แค่ฝันร้าย
อ๋อนี่เป็นนายกจริงๆใช่ไหม
มันฝันร้ายอ่ะ